มังกรอันนี้นะอะไรอ่ะ
โอ้เนี่ยกำลังซ้อมชงอยู่พอดีเลย
เนี่ยอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
เมนูใหม่ของแอร์เอเชียคุณพี่มีกาแฟจ้าเดี๋ยวนี้เขามีกาแฟแล้วนะ
เอาเหรอ เอาจริงดิ
เป็นคาเฟ่บนเครื่องบินเลย
อ๋อเหรอ
ใช่พี่ดูสิเมนูเยอะแยะมากเลยมีอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูดีกว่า มี
มีอะไรบ้าง
อเมริกาโน่ใช่
อ๋อโอเค
อันนี้ชงง่ายๆ
เอาเมนูไปใกล้ๆสิคะเมนูไปใกล้ๆสิคะ
ใช่ เป็น นี่จ้าอเมริกาโน่จ้า
นะคะ
แก้วละเท่าไหร่เองเนี่ย
อันนี้ไงร้อน75
แปด
บาท
ใช่เย็น80 บาทเท่านั้นเอง
แล้วอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ลาเต้
เป็นลาเต้
yeah
ลาเต้ milk ลาเต้ใช่
What's that?
milk เออจะ milk ใช่
Okay.
เป็นราคา 100 บาทเท่านั้น เป็นแบงค์สีแดงแบงค์เดียวก็สามารถได้ทาน
เลิศอยู่นะโอ้แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้มอกอะไร
กาแฟใช่คุณภาพดีมาก มอคค่า
อ๋อ yeah
yeah มอคค่า120 บาท ถ้าเป็นแบบร้อนก็เป็น 115 บาทเท่านั้น
yeah โอเคเป็นมาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนนี่เป็นนานาชาติ all round the world แล้วค่ะ
อ๋ออิน โอเค
ใช่เห็นพี่เขาบอกว่าชงเนี่ยทั้ง
alright
cabin คืออบอวล
จริงปะเนี่ย
อบอวลไม่ได้กินกาแฟ
มันต้องหอมมากแน่เลยเนาะ
ใช่ตื่นเลยคุณพี่ใช่
โอเคค่ะ
อยากทานเองเลยเนี่ยนี่เขาจะเป็นแคปซูลแบบนี้
โอเคค่ะ อ่านี่ไง
น่ารักน่ารัก
ที่สำคัญใครที่แบบไม่ตื่น ไม่พอเพิ่มช็อตได้เพียง 30 บาทเท่านั้น
เลิศอยู่นะเนี่ยเพิ่มแค่ 30 บาทเอง
ไหน 30
เพิ่มช็อต30 บาทแม่
อ่า
ต้องทานแล้วนะพี่คิดสภาพถ้าเราบินตอนเช้าๆแล้วแบบ
เลิศอยู่นะ
ได้จิบกาแฟบนเครื่องบินอะไรมันจะเลิศปานนี้
เอาเลิศ
ใช่
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
มีทานคู่กับขนมปังนี่ไง
Oh my god
ใช่ ตอนเช้านี่เป็นอะไรที่แบบ Amazing มากเลยอันนี้ก็
กินคู่กับกาแฟก็ได้นะ
ใช่120 บาท ใช่ ถ้าใครขี้เกียจใช้แบบ spoon and fork ก็สามารถที่จะแบบ
Alright
หยิบแซนด์วิชกินแบบ
by hand
ง่ายๆ by hands อย่า
yeah alright
อร่อยมาก
อะไรอีกเนี่ยพี่อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ chicken อะไรอ่ะ
ทำไมสีฟ้าๆมันคืออะไรพี่
คืออะไรอ่ะลาอะไรอ่ะ
ลาซานญ่า
โอเค
ลาซาน
หอยที่หอยที่
ลาซานญ่า
<laughs> เป็นไรอ่ะ
หูบล็อกพี่หูไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเอง อันนี้ร้อยเท่าไหร่พี่180 บาทใช่จับคู่กับน้ำดื่ม
180 บาทเท่านั้น นี่นี่ไงเมนูนี่
ดู
ต่างๆ
ไง
เมนูสิคะเมนู
ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ
เมนูเมนูเมนู
เมนูค่ะเมนู
นี่ตัวนี้นะลาซานญ่าด้านในจะเป็นอย่างนี้เลยลดอยู่นะ
เปิดเมนู
อร่อยด้วยนะ
โอ้ 180 นี่ไงจะเซ็ตคู่กับโค้กค่ะ
อ๋อนี่เหรอจากเฟซ
พอนี่ชิมแล้ว
โอ้เป็นไงบ้างคะ
ใช่แย่งผู้โดยสารกิน
โอเค
อร่อยมากแบบรสชาติมันเจ้มจนแบบ
ซื้อเป็นเซ็ตคู่กับโค้กโออิชิ220
ใช่
บาทเท่านั้น
เข้ากันเข้ากันเนาะ
ลด
กินอย่างเดียวไม่ได้นะต้องซื้อน้ำด้วย
เออ
ใช่
มีเมนูอะไรอีกอ่ะ
มีข้าวปลาแกะเมื่อกี้เห็นว่าแบบ
อ๋อนี่ไง Thai milk tea
ทับทิมทับทิม
ทับทิมเหรอ
นี่ไง this one
อ่ะ this one ก่อนนะ
อ๋อเออ
yeah
นี่เป็น Thai milk tea
ไทยเลยนะ
milk tea yeah ก็คือเรานี่จะเป็นคาเฟ่
โอเค
on the sky ที่แท้จริงแล้วนะคะใช่
แก้วละเท่าไหร่อะคะ
100เดียว
โอ้
ถูกแบบ
อร่อยนะคุณลุง
มากใช่ถูกมาก
ต้องโดนอ่ะตัวนี้ต้องโดน
ใช่ต้องโดนทุกคนนี่ถามหา
รส
มันจะหมดตลอดเพราะคนชอบซื้อกลับบ้าน
โอเค
ใช่ซื้อกันทีห้าหกอันกลับบ้านแล้วหมดเครื่องแล้วใช่
โอ้รสอยู่นะเอากลับบ้านก็ได้นะคะผู้โดยสาร
จำนวนจำกัดมากถ้ามาบินแอร์เอเชียไม่กินก็คือมาไม่ถึงแน่นอนตัวนี้
อุ้ยเรามีอันนี้เมื่อกี้เราเป็น coconut latte เลยยังไม่ได้แบบ
อะไรอ่ะ
อุ๊ย coconut latte ใช่มันมี coconut latte ด้วย
ไหนไหน ไหน
อ๋อนมนม
อ๋อนี่ไง
ใช
แล้วขวดนม่
เป็นกาแฟมะพร้าว
อย่า
ใช่ เลิศมาก120 บาทเท่านั้น
อืม
ต้องลองแล้วนะเรียกได้ว่าหวานมัน หวานมันและตื่นแบบเต็มตามากเลยใช่
โอเค โอเค
เริ่มกลัวน้องแล้ว
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ทับทิมค่ะทับทิม
ทับทิมโอ้ใช่ ทับทิมไม่ได้โชว์ตัวจริงเพราะว่าตัวจริงหมดแล้วขายดีมากสดชื่นที่สุด
หมด ขายดีสุดตัวนี้แบบ เมนูใหม่เลยค่ะ
ใช่
เป็นทับทิมเลมอน
Lemon jelly
อย่า
มันจะมีเจลลี่อยู่ข้างในใช่
อะไรนะครับชิโอเค
เจลลี่ใช่ก็คือนอกจากความหวานของทับทิมแล้วยังจะมีความเปรี้ยว
เออ โอ้ sweet เลย
เล็กๆ เหมือนกับลูกเรือแอร์เอเชียเราเนี่ยแหละที่จะแบบมีความ
โอเค
เปรี้ยวเล็กๆ แล้วก็มีความหวานหน่อยๆอะไร
ไปหน้าถัดไป
เริ่มขายตัวเองแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้อะ
โอ้ยนี่ไงนี่
ไปหน้าถัดไป
ไง
ไหน
ปลาแก่ปลาแก่
ปลาแก่
เออ
ว้าว
เราลองกินอาหารทะเลบนความสูงระดับเท่าไหร่3-4 หมื่น feet เออดูดีไหม
50,000ก็ได้
50,000ก็ได้อะ
50,000 ปีเลย
ลองไปกินดูมันจะไม่เหมือนกับกินที่บ้านแน่นอนรสชาติเจ้มจนถึงใจแน่นอนนะฮะทุกคน
180 บาทเท่ากันเลยทุกเมนู
ใช่จับคู่น้ำได้ด้วยนี่คือกะเพราที่เราคุ้นเคย
ได้หมด โอเค
ที่รสชาติไม่คุ้นชิน เพราะว่าอร่อยกว่าที่กินทั่วไปแน่นอน
โอเคเพราะว่า
เพราะเป็นกะเพราของคุณหม่อม
หม่อมหน่อย
yes มันจะธรรมดาได้อย่างไรเพราะนี่คือ
คนใหม่เป็นใคร
แอร์เอเชียหม่อมหน่อยใครอ่ะ
อุ้ย
พี่ตัดตรงนี้ออกหน่อยหนู อ่ะอันนี้เป็น mango sticky rice yeah เป็นยังไงครับคุณพี่รสชาติพี่กินแล้วยัง
อันนี้ mango sticky rice yeah อร่อยหวานนัวมันมากค่ะพี่สาร
ใช่ผู้โดยสารใช่คนไทยก็ทานได้ต่างชาตินี่คือ
120 บาทเท่านั้นน่ะ
very good ใช
Oh yes, very good.
่ yeah ก็คือ stunning
Yeah.
มีอะไรอีกนะ
yeah delicious
มาม่ามา
มีอะไรอีกมา
What's your
ม่ามี
ม่าอุ้ยพี่หนูขอเวลาพูดครึ่งชั่วโมงได้ป่ะตรงเนี้ยเพราะว่าแบบมันมีเยอะมากเลยอ่ะ
mama?
อะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ใช่ มันมีทั้งแบบ vegetarian one ก็มีหรือจะเป็นต้มยำแต่เกาหลีก็มีนะ
เออ
ใช่ มันเยอะมากเลยอ่ะเกาหลี 안녕하세요
เกาหลียังไงนะ 안 녕하세 요
เริ่มงง
โอเค
น้ำน้ำน้ำ
<laughs> ใช่ มันเยอะมากเลย ก็คือไม่เบื่อนะ ใช่
ไม่มีให้เลือกแบบหลายรสชาติมาก
หอมกรุ่นเพียง 60 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ Love เวอร์ อะไรอีกครัวซอน
เอาครัวซองนี่ไงนี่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 
ครัวซอน ใช่
อ๋อนั่นนั่น
เนี่ยนักบิน
เป็นนักบินของแอร์เอเชีย
อ๋อ
ของเอเชียเอนะคะพี่อาร์มคนนี้เลย
อ๋อเขาขายอะไรนะ
ขายครัวซอง
ครัวซอน
ยามัน
อย่า
ยามัน 60 บาท
มันพรีเมียมมากแม่แพ็กเกจก็คือตะลึงงันแล้วอะ
มาก 60 บาทเท่านั้น
เออแล้วนี่เดี๋ยวนะก็เสียง
ใช่
ปิง
แม่อย่าไปพูดถึงเขา
มีอะไรต่อคะ
<laughs> Promotion mix and match
เดี๋ยว
แบงค์แดงแบงค์เดียวเท่านั้นที่จะได้อะไรบ้าง
ทอนเท่าไหร่คะทอน10
ทอน
มีขนมอะไรให้เลือกบ้างอ่ะ
บาท
10ตามนี้แล้วคุณพี่มีขนมอะไรเบนโตเผ็ดแผัด
เป็นโช
ผัด <laughs> เผ็ดเผ็ด
โอเคค่ะเดี๋ยว
จี๊ดจาจะผัดผัด
เป็นโตะขาไก่
ใช่
ไก่ทอด
ขาไก่หนังไก่ทอดแล้วก็พายสับปะรดนะคะ
สับปะรด
เป็นขนมที่แบบ
คู่กับเครื่องดื่มอันนี้ได้เลยน้ำแอปเปิ้ลส้มเชเวฟแล้วก็ลิปตัน
โอเค
I love
90 บาท
90 บาทเท่านั้น
90 บาทลดอยู่นะ
มีเวลาจำกัดด้วยนะจ๊ะ อะไรเนี่ยแม่แอปแม่ขายอะไรคะ
ถ้าใครซื้ออะไรนะซื้อของทอดมา
ใช่ซื้อของทอดมา
ขายของทอดแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่แซ่บอ่ะ
ใช่ ถ้าแวะซื้อลูกชิ้นที่หาดใหญ่แล้วแบบ เอ๊ะมันยังไม่ได้
โอ๊ย
อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแบบ
ทำไงดีนะ
99 บาทเท่านั้น
เรามีขายค่ะ
พกเอาไว้ติดตัว
ใช่เลย
อร่อยทั่วโลกแน่นอน
พกมาได้เลยแล้วหยอกได้ตลอด
ใช่ถ้ากินลาซานญ่าแล้วแบบ เอ๊ะ
มันจืดไปเนาะ
ถ้ามันยืดไปหรือแบบมันยังไม่ได้ก็
เออ ก็เอาแบบว่าไก่ย่างเสือใหญ่น้ำจิ้มนี้ลงไปใส่ได้ก็ได้อยู่
ใช่ก็ราดไปเลยสิจ๊ะ ใช่ ซื้อพริงโก้แล้ว
อ๋อ
ก็ราดลงไปอีก
โอเค
ใช่ อะไรอีกไม่ต้อง เอ๊ะ ไม่ต้องพอแล้ว
โอ๊ย
ยัง อุ๊ย
มาแล้วป่ะ
ผู้โดยสารเรียก
อะไรอ่ะ
เอาเมนู
พี่จะไม่รู้เลยมันคืออะไรอ่ะ
มีอะไรขายบ้างคะ
นี่เลยเป็น travel set ขายดีมากขึ้นมาก็คือ
หมดแล้วตอนนี้
ออกอีกแล้ว ซื้อแล้วเหรอ คนซื้อเยอะมากก็คือพก
เท่าไหร่เอง 390 ได้ตั้งหลายชิ้นนะสี่ชิ้นน่ะ
390 บาทได้นี้มันเป็น 4 in 1 ใช่ มันมี 4 ชิ้นข้างในนี้นะ มันสามารถที่จะใส่พวกแบบแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นกระเป๋าพร้อมเที่ยวนั่นเอง
ยา เออแล้วก็มีตุ๊กตา
ถูกแบบนี้ต้องจัด ตุ๊กตานี่เลย350 บาท เป็นตุ๊กตาไว้บนรถก็ได้เนอะมันน่ารักอ่ะ
ได้
ตุ๊กตา
ใช่ ไว้หัวนอนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีโอ้ใส่ชาร์จนะเมื่อกี้เธอใส่ชาร์จอะ
อีกตัวนึง อ๋อใช่ใส่ชาร์จอันเนี้ยยืดได้แบบตั้งแต่หน้าเครื่องบินยันท้ายเครื่องบินเลยทีเดียว สามารถชาร์จแบบมันหนูคนก่อนเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> มันยืดได้มันหดได้พี่แล้วมันสามารถ
โอ้ยได้หมดได้ด้วย Oh my god
ใช่ มัน ยืดได้หดได้มันสามารถที่จะแบบชาร์จได้3
Oh my
device พร้อมกัน
เอาละค่ะ ต่อไปจะเป็นการพากย์เสียงใส่ voice over แทนแล้วเนื่องจากไมค์เชื่อมไม่ติดเลยไม่ได้ฟังคุณพี่กับคุณน้องเล่นตลกนะคะ ก็เลยมาฟังเสียงคุณจูนพากย์กันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะคุณพี่บอกว่าแบตมือถือหมดนะคะ จะยืมสายชาร์จจากคุณน้องคุณน้องก็บอกว่าได้เลยค่ะบนเครื่องมีให้ยืมนะคะ คุณน้องซื้อมาแล้ว 250 บาทมี 3 หัวนะคะ ใช้กับ device ไหนก็ได้แล้วสายก็ยาวมากๆ นี่มีการดึงสายโชว์ด้วยนะ แล้วคุณน้องไล่คุณพี่ให้ไปยืนอยู่ในเครื่องค่ะ สายก็ลากไปถึงนะคะ คุณพี่ก็บ้าจี้เดินตามไปด้วย สายยาวจริงคุ้มมาก 250 บาท ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้ Apple Android นะคะ หรืออะไรก็ไม่รู้อีกหัวนึงเนี่ย ก็ใช้ได้เลยใช้กับได้ทุก device จริงๆ 250 บาทเนี่ยมันคุ้มมาก เดินทางไปประเทศไหนก็ใช้ได้กับหัวนี้นะคะ มีตาโลโก้แอร์เอเชียสีแดงแล้วด้านหลังเป็น JBL ด้วยนะคะ ก็ X กันนะคะ มีขายแค่ไม่กี่อันบนเครื่องเท่านั้น เพราะว่าลูกเรือเหมาซื้อหมดแล้วไม่ค่อยเหลือแล้วนะคะอันนี้ก็มาโชว์กันต่อเป็นเครื่องบินจำลองโมเดลนะคะ เป็น Aircraft Model ของ Air Asia รุ่นนี้ขายดีมากๆ หมดไปช่วงนึงแล้ว ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่น A320 นะคะ -200 นะคะ เป็นลำที่ใช้บินของ FD ปกตินั่นเอง 1,290 คุณพี่ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีลำใหญ่มานำเสนอนะคะ เป็น A330-300 นะคะ ลำนี้เป็นของ XJ นะคะ ที่บินไปเกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียนั่นเองนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ 1,490 บาท วางตั้งไว้ที่บ้านนะคะ เสริมฮวงจุ้ยได้เลยนะคะ วางตั้งไว้บนโต๊ะทำงานนะคะ ให้เครื่องบินบินขึ้นท้องฟ้า เป็นการเสริมฮวงจุ้ยให้ชีวิตเราขึ้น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 เช่นกันนะคะ อันนี้คุณพี่กับคุณน้องก็ present ของกันสุดฤทธิ์แล้วก็มาต่อด้วยตุ๊กตานะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตาที่คุณพี่ผู้หญิงคนสวยถืออยู่นะคะ อันนี้เป็นลำใหญ่สีแดงนะคะ เป็นตุ๊กตา 450 บาท ส่วนอีกอันที่คุณน้องผู้ชายถืออยู่ อันนี้เป็นกระเป๋าผ้า มันจะอยู่ในตุ๊กตาอันเล็ก ตอนที่ไม่ได้ใช้กระเป๋าผ้ามันก็เหมือนเป็นตุ๊กตาตัวน้อยๆ อันนี้นะคะ 350 บาท แต่ว่าแกะออกมาจะเป็นถุงผ้าแอร์เอเชียสีแดงนะคะ นี่ก็ present กันต่ออาจจะจบแล้วจะจบแล้วพอแล้ว